ตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนเหลากรอบหน้ากันอยู่นะคะ ค่อยๆเหลา ค่อยๆสลายไขมันไปทีละชั้นนะคะ แล้วเราก็จะทำการดูดไขมันออกมาทีหลัง ก็เดี๋ยวให้ดูแผลเนาะที่นี่ ถ้าเป็นเหนียงใต้คางแผลประมาณเท่านี้ 0.1 มิลค่ะ อันนี้ไม่ต้องเย็บแผลนะคะ เราก็ 1 วันค่ะ ก็แผลก็แห้งสนิทแล้วสำหรับบริเวณเหนียงใต้คาง ส่วนบริเวณกรอบหน้าอยู่ตรงไหน เดี๋ยวให้ดูนะคะ เดี๋ยวขอดูแผลหน่อยค่ะ ถ้าเป็นตรง กรอบหน้านะคะ จะอยู่แถวแถวหลังหูติ่งหัว ซูมออกไปใกล้ๆหน่อยค่ะ บางคนกลัวจะเห็นแผลแค่นี้เองค่ะ นิดเดียว แทบจะมองไม่เห็นเลยนะคะ ก็เดี๋ยวจะทำให้ดูต่อเดี๋ยวหมอขออธิบายนิดนึงเนาะว่า ของเราเป็นนวัตกรรมที่ใช้ตัวนี้ค่ะ ปกติการดูดไขมันทั่วๆไปใช่ไหมคะ ก็จะใช้เป็นท่อตัวนี้ก็จะมีแค่ด้ามแคนนูล่า ก็จะเป็นการดูดไขมันออกมานะคะ ซึ่งไม่ได้ช่วยในการกระชับ แต่ว่าของเรามีตัวเพิ่มเติม ชื่อว่าตัว neck tite จะเป็น neck tite และ face tite นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ มีตัวที่ปล่อยพลังงานด้านล่างสลายไขมันและกระชับ และตัวข้างบนที่ทำเป็นตัวกระชับนะคะ อย่าลืมเช็คเครื่องมือก่อนที่จะทำการดูดไขมันเหนียงหรือเหลากรอบหน้านะคะ จะต้องเป็นหัวเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนตัวเครื่องก็คือเป็นตัวแบบนี้ แล้วก็ตอนที่ทำจะต้องได้ยินเสียง จะต้องได้ยินเสียงติ้งติ้งก่อนนะคะ เราจะต้องได้ยินเสียงแบบนี้นะคะ เวลาที่ทำการรักษาด้วย neck tite หรือ face tite เจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บค่ะ
ไม่เจ็บค่ะ อย่าลืมเช็คเครื่องมือก่อนทำการรักษาทุกครั้งนะคะ